โยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับ ad aof อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกมมือถือเกมใหม่กันคุณผู้ชมนั่นคือ Punishing Grey Raven นะครับ เป็นเกมแนวที่ผมชอบมากนะครับ ซึ่งก็น่าจะเปิดให้บริการในเซิร์ฟแม่เซิร์ฟจีนเข้ามาประมาณ 2 ปีแล้วคุณผู้ชม วันนี้ถึงคิวเราแล้วนะครับผมมาให้ Download กันได้แล้วเลยคุณผู้ชมนะครับ เป็นเกมแนว Action RPG นะครับสไตล์อนิเมะนะครับรูปแบบ Hack and Slash นั่นเองนะครับคล้ายๆกับพวกฮงไกธีมเกมมันจะประมาณ Arknights หน่อยๆนะครับรวมถึงหน้า UI ต่างๆ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูเมนูรีวิวระบบต่างๆกันนะครับ บอกเลยว่าโคตรดีแน่นอนคุณผู้ชมไปเข้าเกมไปเลยครับ มาถึงจะเข้าสู่หน้าล็อบบี้นะครับก็จะมีกลิ่นอายของ Arknights นะครับที่จะเป็น UI แบบเรียบง่ายๆเป็นบล็อกนะครับแล้วก็เข้าใจไม่ยากเลยคุณผู้ชมนะครับแต่ละเมนูถูกจัดหมวดหมู่ไว้อย่างสวยงามนะฮะอันนี้ผมก็เล่นมาถึงเลเวล 23 แล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูตัวของ gameplay นะฮะแล้วก็สอนเล่นเบื้องต้นกันก่อนนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีแนวเกมคล้ายๆกันอยู่นะครับแต่ว่ามีจุดเด่นและเอกลักษณ์ที่เล่นสนุกไม่แพ้กันเลยคุณผู้ชมนะครับแล้วผมชอบมากด้วยนะครับอ่ะสำหรับเมนูนะครับก็จะมีทางด้านของ Battle นะครับที่จะพาเราไปเล่นในหมวดของเนื้อเรื่องนะครับซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเป็นธีมโลกอนาคตนะครับไซเบอร์นะครับประมาณ 50 ปี 100 ปีนะครับที่อารยธรรมมนุษย์เนี่ยมันก้าวไกลมากๆนะครับแล้วก็จะมีการใช้งานพวกหุ่นยนต์นะครับมาใช้ในชีวิตประจำวันกันด้วย แต่อีเหนานะครับเกิดไวรัสขึ้นมาคุณผู้ชมนะครับเรียกว่า punishing virus นะครับที่ทำให้หุ่นยนต์เนี่ยนะครับกลายเป็น cybernetic นะครับซึ่งก็หันมาต่อต้านมนุษย์นะครับแล้วก็จะทำลายล้างมนุษย์นั่นเองคุณผู้ชมนะครับมนุษย์เองเนี่ยก็ต้องฝังชิปเข้าไปนะเพื่อเปลี่ยนร่างนะครับให้กลายเป็นกึ่งคนกึ่งไซบอร์กนะครับแล้วเขาก็ต้องปราบเจ้าพวกหุ่นยนต์ก่อกบฏนี้ให้ได้ ซึ่งในเกมเขาจะเรียกว่า Construct นั่นเองคุณผู้ชมนะครับเป็นคนที่ผสมกึ่งไซบอร์กลงไปนะครับแล้วก็อยู่หน่วยชื่อ Grey Raven นะครับเราจะได้รับบทเป็นหน่วยนี้นะครับซึ่งก็จะมีเนื้อเรื่องนะครับกับหน่วยอื่นๆด้วยนะครับที่เขาพยายามจะต่อต้านนะครับเจ้าพวกหุ่นยนต์ที่มาทำลายล้างมนุษยชาตินั่นแหละคุณผู้ชมบอกเลยว่าเข้มข้นแล้วก็ธีมเกมมันเท่มากคุณผู้ชมนะครับนี่จะมีกลิ่นไอ Arknights อยู่นะครับเมนูต่างก็เข้าใจได้ไม่ยากเดี๋ยวผมจะพาไปดูระบบต่างๆด้วยคุณผู้ชม แต่ขออนุญาตพาไปลองเล่นก่อนละกันนะครับซึ่งผมก็เคลียร์ไปแล้ว2 chapter ก็จะมีเนื้อเรื่องนะครับมี art มีเพลงต่างๆเนี่ยเข้มข้นบอกเลยโคตรมันคุณผู้ชมนะครับนี่อันนี้เป็นโหมด normal นะครับแต่ว่าการจะเปิด chapter 3 ต่อเนี่ย4เนี่ยนะครับเห็นไหมมี 5 มี 6 เนี่ยยาวๆไปเลยคุณผู้ชมนะครับมันจะต้องทำการปลดด่านซะก่อนนะครับอย่างเช่นต้องผ่าน1-6 ก่อน Secret กดขวาบนได้นะครับจะเข้าไปสู่เมนู Hidden นะครับจะเป็นโหมด Hard นั่นเองคุณผู้ชม แล้วก็จะเข้าไปเล่นได้ ซึ่งมีเนื้อเรื่องที่ไม่เหมือนเดิมด้วยอ่ะโอเค ผมจะพาไปเล่นกันนะครับด้านขวาก็จะมีบอกอยู่นะครับว่า mission ของแต่ละด่านในการเก็บ 3 ดาวเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับผมเนี่ยต้องตายอ่ะไม่เกิน 1 คน 2 คนนะครับต้องมีชีวิตรอดหมดนะครับอันนี้จะไม่มีเงื่อนไขของเวลาเข้ามา แต่ก็แล้วแต่ด่านอยู่ดีคุณผู้ชมนะครับซ้ายล่างก็จะบอกอยู่ว่า progress ของเรานะครับในการเก็บ achievement หรือว่าดาวเนี่ยครบหรือเปล่านะครับก็จะได้ของเพิ่มเติมด้วยถ้าเกิดเราเก็บดาวได้เยอะขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเงินหรือว่า EXP card เอาไปอัพนั่นเองคุณผู้ชมอ่ะโอเค ด้านล่างจะมี first clear reward นะครับของที่ drop อยู่แล้วก็ energy ที่ใช้เนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับหลอดส้มๆนี่แหละนะครับนี่เลยเซรั่มนะครับเป็น energy ที่เราใช้ในการเล่นด่านนั่นเอง ซึ่งก็จะ regen ตามปกติหรือว่าจะใช้ไอเทมก็ได้อ่ะว่าแล้วกด battle เข้าไปเลยนะครับเราจะมีการจัดทีมคุณผู้ชมนะครับจะลงได้ 3 ตัวละครคล้ายๆฮงไกแล้วก็จะมีการทำ combo ต่างๆนะครับรวมถึงเรียก QTE ของเพื่อนๆลงมาช่วยด้วยนะครับในระหว่างการต่อสู้ได้ซึ่งทักษะแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับตัวละครก็จะมี 3 เผ่านะครับเนี่ยจะมีเผ่าปืนเป็น Assault จู่โจมมีเผ่า Healer นะครับแล้วก็จะมีเผ่าแท้งนะครับมีอยู่3เผ่าเข้าใจไม่ยากเลยคุณผู้ชมนะครับมันจะช่วยกันได้นะครับอ่ะโอเคผมลงเป็นทีมตามนี้นะครับแล้วก็จะมีการตั้ง lead ด้วยนะครับเนี่ย Physical Damage Movement Speed นะครับสมาชิกทุกคนในปาร์ตี้เพิ่มขึ้น 15%กายภาพ 10%วิ่งเร็วนะครับอ่ะเมื่อเราจัดทีมพร้อมแล้วเราก็กดที่ Begin Mission ได้เลยไปเลย คือภาพมันสวยลื่น smooth มากๆคุณผู้ชมนะครับมันก็จะมีเนื้อเรื่องนะฮะนี่น้องลิฟนะครับก็จะเป็นอยู่ใน Grey Raven กับเรานะครับแล้วก็พี่ลีนะครับโอเคอันนี้นี่ผมนี่เริ่มจาก quest เนื้อเรื่องต่อนะครับนี่ลูเซียก็จะเป็น 3 ตัวหลักนะครับที่มาถึงก็อยู่ในยานแต่ว่าไม่อยาก spoil เนื้อเรื่องอ่ะคุณผู้ชมไปดูเองมาถึงเริ่มต้นนะครับตับแตก <laughs> ตับแตกเลยนะแต่มันไม่ตายไงนะครับอันนี้ก็คือบอสตัวแรกที่ผมต้องสู้นะโอเคมาก็เจอกับมอนแหละนะครับทีนี้เนี่ยระบบของการสู้เนี่ยจะเป็นการใช้ Chain Combo Action นะครับสังเกตว่าจะมี Action ขึ้นมาตรงนี้นะครับสูงสุด 16 อันมันจะ run ต่อมาเรื่อยๆนะครับเราสามารถกดเป็น 1 2 หรือ 3 ติดกันก็ได้นะครับยิ่งเราทำ combo ของสีเดียวกันได้เยอะขึ้นหรือว่ายาวขึ้นนะครับมันก็จะทำให้ damage skill รุนแรงขึ้น อย่างเช่นผมกด skill นี้ปัง1เมื่อกี้ผมหลบนะการหลบปุ๊บแล้วมี ping ขึ้นมาเนี่ยนะครับทำให้เราสามารถกด 1 กลายเป็น 3 ได้งงไหมการติดกัน3อันเนี่ยคุณผู้ชมปุ๊บเห็นไหมอันนี้ครับ damage จะแรงขึ้นด้วยนะครับแล้วเราก็ต้องตีพอเรากด 3 ปุ๊บเนี่ยมันจะทำการ QTE เพื่อนที่มี combo สีเดียวกันกับตัวขอบเนี่ยได้นะครับเมื่อกี้ผม combo สีฟ้า 3 อันผมจะเรียกลิฟต์มา QTE เพื่อเพิ่ม heal ได้ผมก็ตีไปเรื่อยนะครับสังเกตว่ามันจะ gen ตัวของนี่มาให้ครับ มาทีละอันทีละอันเป็นค่า action ของเรานั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถผสมได้ตามใจชอบเลยคุณผู้ชมนะครับเนี่ยแบบนี้มีอยู่3สีนะครับแต่ละคนก็จะมี skill อยู่ 3 แบบ เราจะต้องเลือก combo ตัวนี้นะครับโดยที่เรามีการ dash นะครับเป็นการหลบนะครับแล้วก็มีการตีธรรมดานะครับเพื่อทำให้เกจ action เนี่ยขึ้นมาด้วยนะครับมาที่จุดหมายครับ ready to reboot นะครับ เจอกับ illusion นะครับอันนี้บอสนะฮะของchapter ที่2นะครับโอเคมานะหลบถ้าเราหลบปุ๊บนะครับคุณผู้ชมถ้าเราหลบปุ๊บมันจะมีตัวของประกายขึ้นมานะครับปุ๊บแบบนี้ถ้าเรากด1เนี่ยมันจะกลายเป็น 3 ต่อทันทีนะครับแล้วแต่ละตัวเนี่ยมันจะมี action พิเศษอย่างเช่นตัวของลีเนี่ยนะครับถ้าเกิดเรากด3 action ใดๆก็ได้แล้วกดสีแดงเนี่ยมันจะเป็นการควงสว่านยิงปืนคุณผู้ชมนะครับซึ่ง combo เนี่ยแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันเลยสนุกมากนะครับเห็นไหมนะฮะจูๆจะเป็นการเรียกมาเนี่ยผม combo 3สีเหลืองนะครับมันก็จะ combo นี่น้องแท้งเราออกมาได้นะครับนี่คือวิธีการเล่นเบื้องต้นซึ่งมันสนุกมากกับการเล่นนะครับแล้วก็ ulti จะเกิดขึ้นมานะครับเนี่ยอันนี้ก็ ulti ของลีนะครับจะเป็นการยิงตั้งป้อมแล้วก็ยิงลงมาจากฟากฟ้า ulti แต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันอีกสนุกมากๆคือ combo มันอย่างมันนะคุณผู้ชมนะครับเนี่ยต้องหลบให้ได้นะครับแล้วก็รอ gauge action ขึ้นมาปุ๊บมาผมกดจ่าย3ปุ๊บถ้าเกิดผมจ่าย3สีฟ้าหรือจ่าย3สีเหลืองเนี่ยก็จะ combo ตัวของ QTE นะครับของเพื่อนลงมาได้นะครับโอเค ไปที่ the next memory point นะครับคือเกมมันไวอาจจะอธิบายไม่ค่อยทันนะครับแต่ก็จะพยายามให้เห็นภาพแล้วกันคุณผู้ชมนะครับ เจอยังไอ้เจ้าตัวบอสตัวนี้วิ่งหนีไปอีกอันนี้เป็นกราฟฟิตี้นะมาอีกครับโอเคก็ดีอุ้ยหลบมันโดนผมยิงชะงักพอดี นะครับยิงเพื่อให้เกจมันขึ้นมานะ action มันขึ้นมานะครับ ปึ๊บหลบปั๊บอ้าวหลบเร็วไปหน่อยโทษโทษโทษมาตีมาดิตีมาดิผมจะลองหลบให้ดูอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ มาปุ๊บผมจ่ายส้ม QT ลงมาได้จ่าย1จ่าย3เห็นไหมมันจะมี combo ของแต่ละอันที่ไม่เหมือนกันนะฉะนั้นเราจะสนุกกับการผสมผสาน combo คุณผู้ชมนะให้มันเกิด action ที่แตกต่างกันนะฮะแต่ว่าไอ้เจ้าตัวการหลบเนี่ยนะครับมันจะทำไม่ได้ตลอดนะครับมันจะติด cooldown นิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้เรา spam combo ได้ง่ายเกินไปก็จะต้องคิดนิดนึงครับระหว่างการใช้นะฮะเห็นไหม QTE ลิฟมา heal ได้ปุ๊บเพราะผมกด3ฟ้าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็เดินเข้า Objective อันนี้คือชนะแล้วนะครับเรียบร้อยของด่านนี้นะนี่ก็คือ gameplay คร่าวๆผมบอกเลยโคตรมันครับมันมากๆคุณผู้ชมสนุกจะจัดเลยการผสม combo เนี่ยแจ่มว้าวเลยนะกลับมาดูหน้าล็อบบี้อีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้ผมจะพาไปดูตัวของเมนูหลักๆสำคัญสำคัญกันบ้างนะครับว่ามีอะไรที่เราต้องใช้งานกันบ้างนะครับอันดับแรกเลยด้านล่างนะครับ Member Construct คุณผู้ชมนะครับนั่นก็คือตัวละครที่เรามีในครอบครองและเอามาเล่นนั่นเองคุณผู้ชมจัดทีมได้3ตัวนะครับสังเกตว่าจะมีไอคอนของประเภทอยู่นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นลีเนี่ยก็จะเป็นสายโจมตีนะครับถ้าเป็นนานามิจะเป็นสายแท้งนะครับซึ่งก็จะมีจุดเด่นในความอึดนะครับ CC ที่จัดจ้านนะครับเลือดที่เยอะแล้วก็ยังสามารถถลุงเกราะ Energy ของมอนได้เร็วด้วยบางตัวเนี่ยถือโล่เกราะ Energy เยอะก็สามารถเอาตัวอย่างตัวแท้งเนี่ยไปงัดได้นะครับแล้วก็ตัว sup นะครับอย่างน้องลีฟก็จะมีหลายร่างนะคุณผู้ชมเช่นอันนี้เป็นตัวร่าง B ที่ทางเกมเนี่ยให้มาตอนแรกนะครับซึ่งเราก็สามารถไปหาตัว S มาใช้ได้ด้วยนะครับก็จะมีแต่ละร่างเนี่ยที่ไม่เหมือนกันแล้วก็เก่งด้วยคุณผู้ชมนะครับจะเป็นสาย support หรือว่า healer นะครับตัวละครของเราสามารถที่จะกด train นะครับเพื่อเพิ่มเลเวลได้นะครับอย่างเช่นเลเวลเนี่ยมัน max ที่ 80 ใช่ไหมแต่ว่ามันจะอัพได้แค่ตามเลเวล ID ของเรานะครับผมก็กดอัพไปเห็นไหมผมเนี่ยเลเวล ID 23 นะครับผมก็กดกิน EXP ไปนะครับมันก็จะขึ้นแค่ 23 นะครับแล้วค่า stat เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับรวมถึงการโปรโมทนะครับโปรโมทเนี่ยจะต้องทำการเคลียร์ mission ให้เรียบร้อยก่อนนะครับว่า mission ที่เขาต้องการเนี่ยคืออะไรอย่างเช่น ถ้าโปรโมทได้นะครับเป็น Elite เนี่ยนะฮะมีอยู่ 3 บั้งด้วยกันนะครับต้องผ่าน Secret Story 1-6ก่อนนะครับแล้วก็ต้องมีConstruct เนี่ยเลเวล30 นะครับถึงจะได้ก็ผมเนี่ยยังเลเวล23 อยู่เลยยังไม่ถึงนะครับแต่ก็สามารถจะโปรโมทเพื่อเพิ่ม stat ขึ้นไปได้ต่อไป Evo นะครับ อันนี้จะเป็นการ up stat นะครับ เป็นจุดเล็กๆเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อขึ้นเป็น S class ท่านผู้ชม แต่ว่ามันจะต้องใช้เศษซ้ำนะครับ เรียกว่า shard นั่นเองคุณผู้ชมนะครับ ถึงจะสามารถเอามาปลดได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวหลักเนี่ยมันทำได้คุณผู้ชม แต่ว่าตัว rare เนี่ยอาจจะหายากหน่อย รวมถึงสุดท้าย skill ที่ผมบอกไปนะครับ skill ก็จะมี 3 สี นะครับเป็นตัว action แต่ละจุดที่ไม่เหมือนกันอย่างเช่น Red Orb นะครับสีแดงเนี่ยจะเป็นท่าโจมตีนะครับโดดขึ้นไปบนอากาศแล้วก็ยิงลงมานะครับผมเป็นวงเล็กๆนะครับทำ damage มีอยู่3เลขเห็นไหมคุณผู้ชม 3 เลขคืออะไรก็คือการใช้ 1 โอบ 2 โอบ แล้วก็ 3 โอบ สังเกตว่ามัน damage เนี่ยขึ้นเป็นเท่าๆตัวเลยนะจาก 11 เป็น 22 22 เป็น 35 เห็นไหมมันคูณ 1 คูณ 2 คูณ 3 กันไปเลยอะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะเรียงโอบนะครับให้มันได้เยอะๆนะครับผมก่อนที่จะกดตัวของ skill หรือว่า action ออกไปนะครับเพื่อเพิ่ม damage ให้มันสูงขึ้นนะครับเราสามารถอัพได้ด้วยคุณผู้ชมโดยการใช้จ่าย skill point นะครับผมแล้วมันจะบอกว่าตันหรือยังนะครับอ่ะผมอัพไป 3 ที 4 ทีนะครับพออัพเสร็จปุ๊บเนี่ยขึ้นมาเลเวล5ใช่ไหมมันบอกว่าจะอัพต่อได้นะครับต้องมีเลเวลของ construct หรือว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย26ซะก่อน ซึ่งผมอ่ะ ID เวล23 เอง มันก็อัพได้แค่ 23 นะครับ ก็ต้องไปปลดนะฮะฟาร์มเพิ่มขึ้นเพื่ออัพ ID ของเราให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็อัพเลเวลของตัว Construct เราตามมานั่นเองคุณผู้ชมนะครับ นี่คือ skill นั่นเอง ซึ่งเราสามารถที่จะอัพได้หมดเลยนะครับ อ่ะกด back ไปนะครับ อ่ะไปดู skill สีเหลือง Yellow Orb นะครับ เป็น Stomp and Shoot นะครับ เหยียบแล้วก็ยิงศัตรูนะครับ based on the number of ping ไอ้ ping เนี่ยก็คือตัวโอบนี่แหละคุณผู้ชมนะครับเขาเรียกว่า ping นะครับ damage 90 220 350 physical damage นะครับ แล้วก็ติด mark ด้วยนะครับ แล้วก็ตียัด mark ซ้ำเข้าไปนะครับ จะมี damage แถมให้อีก 10 20 30%นะครับ กายภาพนะครับ based on ping ของเราก็คือว่าเราจะใช้ 1 ping หรือว่า 2 ping หรือว่า 3 ping นะครับผม อันนี้ก็คือการอ่านคำอธิบาย skill แต่ละอย่าง ซึ่งมันไม่เหมือนกันนะครับอัพได้เหมือนเดิมเลยปุ๊บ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 อ่ะต่อไปติดไว้24 ช่างมันก่อนนะครับ แล้วก็สีฟ้านะครับ blue orb นะครับ fire and energy projectile forward นะครับทำ damage 50 100 150 physical damage นะครับผม แล้วก็จะมี energy ring generate เกิดขึ้นนะครับ blah blah ว่ากันไปนะครับ อันนี้เราก็ต้องศึกษาตัวของ skill นิดนึงนะครับว่าเราจะใช้ combo อะไรยิงสีไหนก่อนไหนหลัง หรือว่า skill damage อะไรมันสำคัญกว่าเนี่ยก็ต้องมาอ่าน skill แล้วก็สร้าง combo ของคุณเอง ซึ่งมัน customize ได้เยอะมากคุณผู้ชมนะครับอ่ะนอกจากนั้นเนี่ยยังมีตัวของ super skill นะครับ super skill เนี่ยอันนี้เป็น burst mode ตัวละครแต่ละตัวนะครับจะมีการเข้า burst mode ที่แตกต่างกันนะครับในหลาย ๆ เงื่อนไขอย่างเช่นการกด combo นะฮะสมมติว่าถ้าเป็นลีกับลูเซียเนี่ยนะฮะจะเป็นการกดตัวของโอบเนี่ย3อันก่อน 1 แผงแล้วค่อยกดสีแดงตามนะครับ3เนี่ยคืออะไรก็ได้ ขอเป็นเซตหนึ่งก็พอแล้วกดแดงตามมันจะเข้าสู่ burst mode อย่างถ้าเป็นตัวแจกลูเซียเนี่ยเขาใช้ดาบคาตานะเดี่ยวใช่ไหมพอกดเข้า burst mode ปุ๊บกลายเป็นใช้ดาบคู่ระยะเวลาหนึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งมันจะทำ damage เพิ่มด้วยนะครับแล้วก็จะมีพวก skill signature อย่าง ultimate นะครับเนี่ย consume 100 energy นะครับแล้วก็เรียกนะฮะsupport long range ก็คือเมื่อกี้ที่ผมยิงนะครับเป็นการตั้งป้อมแล้วก็ยิง cannon จากฟ้าลงมาปังปังปัง damage 200%นะครับแล้วก็จะมีพวก skill QTE skill attacker นะครับเนี่ยต่างๆนานาเนี่ย Ultima Awaken ก็มาคุณผู้ชมเพราะว่าเกมนี้ Awake ได้ด้วยนะครับให้เราอัพได้อีกนะครับเนี่ยเราก็อัพไปเรื่อยๆก็ได้นะครับต้องบริหารตัวของ skill point กับตังค์ดีๆด้วยนะครับนี่คือวิธีการอัพ skill และสุดท้ายนะครับตัวของ Passive Skill ก็มีนะครับเนี่ย Space Lord เอยกับตันนะครับหรือว่าตั้งหลีนะ Target Lock นะครับ Target Lock Mark 360 ล็อกอะไรเงี้ยคือเราสามารถที่จะ manage ตัวของ skill ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยตัวละครเนี่ยมีมิติหลากหลายในการพัฒนามากๆคุณผู้ชมอย่างเช่นตัวของ ตัวนี้นะครับลูเซียเป็นตัวที่แจกมาตั้งแต่แรกเลยนะครับต้นเกมเราจะได้เล่นลูเซียกันนะครับซึ่งถ้าผมกด train เนี่ยเราไปที่ Evo เนี่ยสังเกตว่าเศษมันมีแจกให้นะครับผมมี 2 ปุ๊บกดตามจุดนะครับของชิปเนี่ยแต่ละมุมเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยพอเราอัพเต็มปุ๊บนะครับได้ค่า stat เพิ่มแล้วคลาสมันจะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยก็ต้องหาเศษมาปลด stat เพิ่มนั่นเองคุณผู้ชมนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นลิฟต์นะครับผมลองอัพดูก็ได้นะครับแล้วกดโปรโมทดูนะครับเนี่ยเห็นไหม normal 1.8 ผ่านแล้วนะครับ construct level 2 ผ่านแล้วกดอัพเห็นป่ะจาก private จะกลายเป็น surgeon นะครับเป็น surgeon 2 แล้วก็อัพเป็น elite 1 ได้อย่างนี้เป็นต้นนี่คือการอัพตัวของโปรโมทนะครับ ranking นั่นเองคุณผู้ชมนะครับนี่คือการอัพตัวละครต่างๆนะครับต่อไปจะเป็นเรื่องของการสวมใส่อุปกรณ์นะครับอย่างเช่นแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์เฉพาะตัวเลยนะที่ใส่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นถ้าเป็นลีเนี่ยเขาจะใส่เป็นปืนคู่นะครับตัวนี้เป็นปืน pistol ปืนพกนั่นเองคุณผู้ชมนะครับซึ่งเราสามารถอัปเกรดได้รวมถึงหาของที่แรงกว่านี้ได้ 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาว ไปยัน 6 ดาวเลยคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ตัวของผมจะเรียกปานผสม rune แล้วกันเนี้ยคือปานเนี่ยเป็นแบบของฮงไก rune คือ Summoner War ใช่ไหมคือด้วยความที่ว่ามันมี 2 แบบผสมกัน คือมันจะเป็นตัวของเซตการ์ดนะครับที่เกิดขึ้นก็จะคล้ายๆกับปานฮงไก แต่ว่ามันจะมีการใส่ 2 ชิ้น 4 ชิ้นเป็นเซตเอฟเฟกขึ้นมาแล้วมี 6 ช่อง มันก็เลยเหมือน rune Summoner War งงไหมแต่เป็น rune ในรูปแบบของปานเหมือนการ์ดอะคุณผู้ชมนะครับของฮงไกนั่นแหละนะครับซึ่งก็จะมีความคล้ายคลึงกัน เข้าใจไม่ยากนะครับถ้าเกิดเราใส่นะฮะอย่างเช่นเนี้ยผมใส่เป็น 4 เซตของเซตไอซ์เนี่ยนะครับก็จะมี2 piece effect นะครับได้ damage 2%เพิ่มขึ้นนะครับ elemental damage นะครับ damage ธาตุ4% 4 เซตได้อะไรนะครับได้ elemental damage ธาตุ15%นะครับแล้วก็ติด burn electro freeze corruption 5 วินาทีนะต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะครับเป็นเอฟเฟกของมัน ถ้าผมใส่ 2 ชิ้นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ2ชิ้นของเซต Archimedes นะครับก็จะเป็นตัวของ Basic Attack นะครับ Damage 5%นี่คือเซตที่จะมี art เกิดขึ้นด้วยนะครับว่ามันจะสวยงามแค่ไหน แล้วสามารถอัพเลเวลของมันได้ด้วยนะครับเพื่อดูว่า stat เนี่ยมันจะขึ้นไปแค่ไหนนะครับนี่คือการติดตั้งการ์ดนั่นเองคุณผู้ชมนะครับรวมถึงอาวุธก็สามารถอัพได้เช่นกัน สมมติว่าผมกดที่ train นะครับมันก็จะไปสู่การอัพได้นะครับจะมีค่า stat อยู่รวมถึงมีค่า skill ด้วยนะครับเราสามารถใช้เจ้าตัวพวกนี้ได้นะครับมันจะเป็นวัสดุที่เอาไว้เพิ่ม EXP โดยเฉพาะเลยนะครับพอกดอัพปุ๊บนะฮะมันก็จะเรียกว่าอัพปึ้งกลายเป็นเลเวล14/15 แล้วนะครับรวมถึงตัวของ การ์ดเนี่ยก็สามารถติดตั้งแล้วก็อัปเกรดได้เช่นเดียวกันนะครับกดที่ train เหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็กดไปที่ enhance นะครับผมเสร็จปุ๊บเราก็กินการ์ดพวกนี้นะครับเป็นตัวการ์ด memory อ่ะนะครับพวกนี้มันจะทำให้เราอัพ EXP ได้ง่ายมากเห็นไหมตันอยู่ที่ 25 เลเวลตอนนี้นะครับซึ่งมันไปถึง 20/60 ได้นะครับแล้วก็มีการ resonance เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นการใส่ orb เข้าไป ซึ่งผมเนี่ยยังไม่ถึงนะครับอาจจะต้องใช้การซ้ำเพื่อปลด orb เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พัฒนาต่อไปได้ด้วยนะครับนี่คือการติดตั้งอุปกรณ์แล้วก็ตัวของการ์ดนั่นเองนะครับแต่ละตัวจะมีการประเมิน ranking ด้วยนะว่า battle power เท่าไหร่แล้ว เพราะว่าเวลาไปลุยด่านเนี่ยมันจะบอกอยู่ว่าด่านเนี่ยต้องการ BP ประมาณไหน ถ้าคุณไม่ถึงเนี่ยระวังนะอาจจะอันตรายได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ clothing นะครับหรือว่า skin นั่นเองก็จะมี skin ให้ใส่อยู่ด้วยนะครับ skin ก็จะมีความหลากหลายอยู่นะครับใครที่อวยตัวไหนนะครับก็สามารถหา skin เท่ๆมาใส่ได้ด้วยนะครับโอเคนี่คือชายหนุ่มรูปงามของเรานะครับนี่คือวิธีการอัพตัวละครต่างๆ ซึ่งก็จะมีให้เลือกเล่นเยอะแยะเลย แล้วก็มีคลาสด้วย นะครับแต่ละคลาสเนี่ยก็จะมีความสามารถที่ต่างกันนะครับต่อไปไอเทมนะครับอันนี้ก็คือไอเทมที่เรามีนะครับพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ consciousness ก็คือปานหรือว่าการ์ดนั่นแหละคุณผู้ชมนะครับที่เรามีอยู่นะครับเราจะดูเป็นเซตก็ได้หรือว่าจะดูเป็นชิ้นก็ได้นะครับตำแหน่งที่ 1-6 นะครับหรือว่าเซตไหนมีกี่อันเพื่อจัดการ manage ก็ได้ว่าเอาไปใส่ตัวนั้นตัวนี้เท่าไหร่ ก็จะมีดาวมีสีอยู่นะครับสีเขียว 2 ดาวฟ้า 3 ดาวม่วง 4 ดาวนะครับสีส้ม 5 ดาวเป็นต้น ต่อไปไปดู shop กันนะครับก็จะเป็นร้านค้าหนึ่งคุณผู้ชม ซึ่งเราสามารถที่จะซื้อพวกอาวุธนะครับหรือว่าการ์ดเนี่ยมาติดตั้งได้รวมถึง supply อื่นๆนะครับวัสดุสิ้นเปลืองต่างๆ เอามาใช้งานได้นะครับก็จะเป็นร้านที่ใช้เงินธรรมดาซื้อนะครับหน่วยเงินเรียกว่า COGS นั่นเองคุณผู้ชมนะครับเนี่ย COGS เป็นน็อตนั่นเองนะครับเอามาซื้อได้เนี่ยปืนของ Leaf 4ดาวสีม่วงนะครับเนี่ยมีลดราคา 20%ด้วยนะครับแล้วก็มีการ์ดเนี่ยคันนิงแฮมนะครับผมตัวนี้อยู่นะครับแล้วก็มี shard ด้วยนะครับที่จะผสมตัวละครได้คุณผู้ชมเก็บไปเรื่อยๆนะครับมี Cog Factory นะครับก็ใช้ตัวของเงินธรรมดาซื้อได้เห็นไหมมีปานสีส้มด้วยคุณผู้ชมนะครับของไอซ์นะครับแล้วก็ไอซ์ oh my god นะครับโอ้มีปาน 6 ดาวด้วยเพิ่งเห็น การ์ดที่สวยมาก oh my god จูนิเวียเหรออย่างเท่เลยนะครับเนี่ยมี 6 ดาวด้วยโอ้โหแพงเอาเรื่อง1.2 ล้านคุณผู้ชมก็ถ้าเกิดชอบใจก็สามารถซื้อได้นะครับเนี่ยไอการบอกตัวของตัวเลขเนี่ยเป็นการบอกตำแหน่งนะอันนี้ช่องที่ 6 นะครับการ์ดเซตจูวิเนียช่องที่ 6 เป็นต้นนะครับ Code Shop นะครับก็จะเป็นตัวของ skin นั่นเองนะครับ Exchange Shop ต่างๆเนี่ยก็จะมีร้านค้ามากมายให้เราเนี่ยไปช้อปปิ้งกันได้นะครับ Recycle Shop ก็มีนะครับผมอ่ะโอเค แล้วก็มีร้านอีเวนต์ด้วย ซึ่งตัวเนี้ยยังไม่เปิดนะ ต่อไปจะมีตัวของ mission ด้วยนะครับที่จะเป็นอีเวนต์ให้เราเนี่ยสามารถที่จะมารับของรางวัลต่างๆได้นะครับ พวก achievement ต่างๆนะฮะหรือว่าตัวของบัตรกาชาก็มีนะครับ มี quest แบบ story ของ main quest นะครับ chapter 1ผมทำเสร็จแล้ว ตอนนี้กำลังไล่ทำ chapter 2 อยู่นะครับ Daily นะ quest ประจำวัน ถ้าทำเสร็จก็คือกดเคลมได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีรางวัลนะครับประจำวันมาให้ Daily Active ด้านล่างก็จะบอกอยู่ว่าเท่าไหร่แล้วเต็มร้อยนะครับ มีของรางวัลตามหลอดด้านล่างให้ ก็อย่าลืมมาเก็บให้เต็มร้อยทุกวันทำ quest ประจำวันทุกวันด้วยฮะ เต็มร้อยปุ๊บอ่ะกดรับของได้สบายๆนะครับ มี Weekly ก็เหมือนกันนะครับ quest รายสัปดาห์นั่นเอง รวมถึงตัวของ Novice Mission นะครับ เป็น quest ผู้เล่นใหม่นั่นแหละนะครับ ที่เขาจะมีเปิดตาม day เลย Day 1 Day 2 Day 3 นะต่างๆเนี่ยก็จะมี quest ให้เราทำได้ด้วยนะครับ เก็บของรางวัลฟรีมากมายเลยคุณผู้ชมตัวละครก็เรียกได้ว่าเท่ใช่ย่อยเลยนะครับ แล้วก็จะพาไปดูตัวของ R&D กันนะครับ อันนี้คืออะไรครับ Research and Development กาชาเนี่ยคุณผู้ชม อ่ะ เราไปดูที่ base นะครับ ก็จะมีการเปิด Rank S แท้ด้วยนะครับ Beginner Exclusive นะครับ 100%การันตี S Rank นะครับ ใน First 40 roll นั่นเองคุณผู้ชม รวมถึงอาวุธต่างๆก็มีนะครับ อ่ะ เราไปดู Member Recruit กันก่อนนะครับ นี่คือวิธีการเปิดกล่อง จัดไปดิรออะไรครับ ผมจะมาเปิดกล่องให้ดูเลยแล้วกันนะครับ First 40 time นะครับ การันตี S แท้แน่นอน กดไปเลยครับเนี่ยแล้วก็กดที่ Grey Raven นะครับ G Combat Resource เปิดมาทองว่าเมื่อกี้ น่าจะทองมาครับ เปิดมาได้ Cock Pack XL ได้การ์ดมานะครับปึ๊บ นี่ไง ได้และสีทอง ได้รีเกรด A มาครับยังมีเขาอยู่นะครับ หุย A 2ตัวเลยแคโรนีนาอ๋อโอเคนะครับ แล้วก็มีอีกไหมอ๋อเป็น shard และตัวนี้นะครับ shard ของแพทมานะครับ แล้วก็ oh my god EXP pot เอาไว้อัพเลเวลของ Construct นั่นเองนะครับ อันนี้พวก Overclock เอาไว้ขยาย limit level ต่างๆนะครับ ได้ตัวของเอดิสันมานะครับ เป็นของการ์ดนะครับได้การ์ดอีกแล้วนะครับอลิสเปิดกาชาไปดีครับ แล้วก็ใน Overclock อีกแล้ว น่าจะเป็นการเพิ่มเลเวลของอาวุธปลด limit เข้าไปนั่นเอง ไอ้คำว่า supply เนี่ยคุณผู้ชม supply เนี่ยคือกาชานะครับ บัตรหมดแล้วว่าเติมดิรออะไร จัดไปดิแลกเปลี่ยนนะครับ 2,350 นะครับ เพื่อเป็นตัวของบัตรกาชา เอามาเปิดตัวละครต่อนะครับ มาครับช็อตที่ 2 มา บึ้มเขาให้ออกมาสีทอง มาอีกไหมแพมได้เซโร่มา แล้วก็โอเคมาเป็นอลิสนะครับ สีทองมาแล้ว หุย
おはようございます。
นี่มันลูเซียเอ
自分を取り戻す。
ผมให้เป็นนางเอกได้ไหมอันนี้ Pulse นะครับปึ๊บอันนี้เป็นอะคิมิเดสนะครับเป็นการ์ดนั่นเองปึ๊บได้การ์ดอีกแล้วเอดิสันก็ต้องมาดูนะครับว่าได้เบอร์ไหนนะมานะโอเค ได้อลอยมาพวกวัสดุต่างๆนะครับโอเคได้อลิสนะครับปึ๊บมีอีกไหมอ่ะได้แพ็กตัง XL นะครับได้ลักซ์มาครบแล้วหรอเรียบร้อยมาก็ได้เป็นนี่ครับเศษมาเรียบร้อยเพราะผมมีแล้วนะอ่ะขออีกทีได้ไหมขอแบบถึงการันตีเลยได้ไหมจัดไปอยากรู้เหมือนกันจะออกตัวอะไรปึ๊บมันทองทุกอันเลยเหรอจะเอา S อะพี่อลิสมาครับคันนิงแฮมมายังโอ้ยตัวเดิมเลยลูเซีย A อีกแล้วOverclock Circuit มาคอกแพ็กนะครับเบียงก้านะเมื่อกี้เซโร่นะฮะแพทมาโอเคเรียบร้อยได้มาอีกหนึ่งตัวย่อยเป็นเศษไปนะครับแล้วก็อันนี้แหละมันต้องได้แหละคุณผู้ชมเพราะมันการันตีแล้ว S rank ดูซิผมจะได้อะไรครับจัดไปเปิดชึบเข้าให้เงี้ยวออกมาเป็นปึ๊บอ่ะได้เบียงก้ามาลูเซียมา S แท้ยังเฮ้ยวาตานาเบ้แต่เป็น A อ่ะนี่ผู้ชายนะโอเคได้เศษนะครับได้ตัวของการ์ดมาได้เศษ circuit อ่ะนี่แหละ S แท้ชัวร์ได้ลิฟครับลิฟ S เห็นไหมก็จะมีการันตี 40 roll ด้วยนะครับที่จะได้ S แท้เองคุณผู้ชมโอเคผมเปิดไปครบปั๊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 บได้วาตานาเบ้นะครับเกรด A มาแล้วก็ได้เป็นลูเซีย S แท้มาเรียบร้อยนะครับอันนี้คือตู้ตัวละครนะครับด้านขวาจะเป็นตู้ของอาวุธนั่นเองคุณผู้ชมซึ่งอาวุธเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันถืออาวุธไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นลีเนี่ยถือปืนพกนะฮะอันนี้เป็นแพทมา Berserker นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของลูเซียถือคาตานะนั่นเองเนี่ยมีเซต3เซต4เซต5นี่เป็นปืนลิฟต์เนี่ยเป็นปืนของลิฟต์นะครับนี่มีธนูด้วยของเบียงก้านะครับเซตที่ 7 อย่างเงี้ยแล้วก็มี ตัวของดาบเลื่อยก็มีนะครับผมเนี่ยมีเยอะเลยก็ต้องมาดูนะว่าตัวละครของเราเนี่ยใช้อะไร อันเนี้ยเป็นมีดนะทุกคนมันจะไม่ใช่ตัวของคาตานะนะครับเหมือนที่ลูเซียใช้รู้สึกน่าจะเป็นวัตนาเบ้มั้งที่ใช้นะครับเป็นสายของพวก machete เป็นมีดนะครับก็ต้องดูให้ดีนะว่าใครใช้อาวุธอะไรนะครับเพราะมันใส่อาวุธที่มันข้ามประเภทกันไม่ได้นะครับซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้นะอย่างเช่นเราจะหาคาตานะแล้วกันสมมติหาคาตานะเราก็เลือก select ได้นะครับว่าเราจะ pick up ตู้ rate นี้นะครับแล้วก็ลองเปิดดูแล้วกันนะดูซิว่าผมจะได้ไหมมันมี6ดาวด้วยอะโคตรอลังการงานสร้าง ดูซิจะออกไหมเปิดสักนิดสักหน่อยครับ ปึ๊บเฮ้ยแดงเลยเหรอใช่ปะ เฮ้ยผมเดี๋ยว ผมถามจริง ทีเดียวเลยเหรอ ฮะได้แล้วเหรอ อันนี้มันออกง่ายหรือ อันนี้ของเบียงก้าธนูนะ ลิฟต์กันต่างๆครับเฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมมันโอ้โหอาวุธสีดาวมาอย่างเยอะเลยโอ้ยอันนี้บาซูก้าก็มีนะมีน้องถือบาซูก้าด้วยครับน่ารักมากน้องใส่หูทนเมื่อกี้ นี่ธนูสีฟ้าอันนี้ได้ machete และ hunter knife นะครับ ทองมานี้ เดี๋ยวนะ คือ แป๊บหนึ่ง คือผมได้ของหน้าตู้6ดาวกับ5ดาว ด้วยกัน ใน10โลแรกเนี่ยนะผมไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ผมกด10แล้วผมก็ได้2อันเลย What? อะไรวะเนี่ย ดวงข้าพเจ้า โอ้ my god เนี่ยแหละครับทีนี้ผมก็งงผมยังงงอยู่เลย โอ้สุดยอดไปเลยผมก็เอาคาตานะเนี่ยไปติดตั้งให้กับซีรีส์ของลูเซียได้กดที่อาวุธนะครับแล้วเราก็เปลี่ยนเห็นปะ มีอาวุธ6ดาวให้เลือกเลยครับเป็นคาตานะนะ โอ้ my god แล้วก็อัพเลเวลได้ตามสบายเลยครับ enhance ก็ได้แล้วก็ใช้พวกนี้ฟาร์มได้หมดเลยนะคุณผู้ชมฟาร์มได้นะครับเนี่ยเพื่อ enchant เข้าไปก็ได้นะครับ อู้ ออกง่ายจังอะนะซึ่งวัสดุต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำยาอัพเลเวลต่างๆมันจะมีดันประจำวันให้เราเล่นสบายๆเลยคุณผู้ชมนะครับอย่างเช่นเรามาที่ resources นะครับตรงนี้จะเป็นดันฟาร์มวัสดุต่างๆนะครับมีดันฟาร์ม EXP material เนี่ยเอาไปอัพการ์ดเอาไปอัพอาวุธได้นะครับ overclock material ปลด limit level construct EXP นะครับเอาไปอัพ hero level ของเราได้นะครับมีพวก cox หรือว่าหน่วยเงินแล้วก็ skill point ด้วยเอาไว้อัพ skill เนี่ยเราเลือกเล่นตามสบายเลยเราอยากเล่นด่านอะไรซึ่งด่านเนี่ยมันจะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับตามตัวของเนื้อเรื่องหลักที่เราเคลียร์ไปถึงนะครับเราก็ต้องลงเนื้อเรื่องหลักเนี่ยไล่ไปเรื่อยๆถึงจะปลดล็อกด่านที่ยากขึ้นนะครับของมันก็จะ drop ดีขึ้นด้วยอ่ะผมลองไปเล่นให้ดูสักตาหนึ่งแล้วกันเนาะโอ้ลูกนี้น่าจะเปิดปืนให้ลีโอ้ my god นะครับอ่ะมันก็จะมี mission ที่แตกต่างกันว่าจะผ่านด่านนี้ทำยังไงใจเย็นพี่มาดิก็มาดิครับอ่ะนี่ QTE ลงมาครับเป็นตัวแท้งของเราอ่ะผมลองเปลี่ยนตัวอื่นเล่นให้ดูบ้างนะครับเพราะว่ามันจะไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยเป็นตัวของดาบเลื่อยเมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับแล้วดูน้องดิ เล่นรถเบสเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวก็มานะครับมา คอมโบแต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกันคุณผู้ชมนะครับเราสามารถกด pause ดูได้นะครับ อันบนสุดเนี่ย skill order จะมีการบอกสกิลพิเศษอยู่นะครับว่าการปลดการใช้สกิลพิเศษต่างๆเนี่ยนะครับต้องกดยังไง อย่างเช่น call ping ของลีเนี่ยต้องกด ping 3 เซตอะไรก็ได้ครับสีอะไรก็ได้ แล้วกดตามด้วยสีแดงจบเลยนะครับ มันจะ summon multiple space bullet มาช่วยในการยิงนะครับอ่ะอย่างถ้าเกิดเป็นน้องลิฟเนี่ยก็จะบอกว่าใช้ mark เสร็จปุ๊บเนี่ยต้องยิง enchant effect นะครับสองอย่างก็จะมีคำอธิบายให้ด้วย ฉะนั้นไม่มีทางงงแน่นอนคุณผู้ชม อ่านคำอธิบายก็ได้ มันมีบอกให้หมดเลย ถ้าเกิดเป็น call ping นะครับของน้องแท้งเราเนี่ยก็ต้องใช้ signature move enchant ก่อนนะครับแล้วการตีธรรมดาเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นธาตุนะครับธาตุไฟนะครับแล้วก็ลดต้านไฟของศัตรูด้วยแบบนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งเราก็จะได้เข้าใจว่าเออแต่ละตัวมันเล่นยังไงนะครับเนี่ยแล้วก็ฟาดเนี่ยใช้มาแล้ว skill special movement ปั๊มนะครับแล้วเป็นไฟแล้วตึมตั้มตึมตั้มฟาดเข้าไปครับฟาดเข้าไปฟาดนะมันปะโคตรอลังการเนี่ยคือจุดเด่นนะครับทำให้เราสนุกไปกับคอมโบของตัวละคร น่ารักไหมเออ เรียบร้อยครับชนะแล้ว เย่ก็ได้ของมาตามดันที่เราเอาไปลงนั่นเองอ่ะโอเคสำหรับรีวิวแรกขอฝากไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับบอกเลยว่าผมเล่นแล้วประทับใจมากมากกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆ คือมันสนุกอะแม้ว่ามันจะเป็นเกมแนวที่คล้ายๆกับเกมที่ตลาดมีอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยจุดเด่นของมันเนี่ยนะครับรวมถึงพวกธีมเกม art เพลงต่างๆ ในเรื่องที่เข้มข้นแอบปนปน dark ความเท่ UI เข้าใจง่ายมินิมอลทุกอย่างคือมันลงตัวหมดเลยอะแล้วคือแอคชั่นมันสนุกกับการต่อคอมโบนะครับบอกเลยว่ามันแน่ๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยขอเชิญดาวน์โหลดตามมาให้ไวกับ Punishing Grey Raven คุณผู้ชมนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ดาวน์โหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้มีโอกาสหน้ายังไงจะมาทำคลิปไกด์เพิ่มให้ละกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจครับด้วย กด subscribe เพื่อติดตามคลิปดีมันนะครับจากเกม Punishing Grey Raven ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า
俺はもっと強くなる。お前に。俺が。